ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมพุทธังช่วยธัมมังช่วยสังฆังช่วยพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตาศัตรูภัยพานวินาศ
อย่าคิด ว่าบางอย่างบางเรื่องจะเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันจะเกิด เรื่องเล่าต่อไปนี้มาจากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณนพพลดารา เขาเล่าไว้ว่า เรื่องต่อไปนี้อย่ามองข้าม ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้องได้ฟังกันครับ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ไปฉีดวัคซีน เป็นการฉีดเข็มแรก ณ สถานที่ที่โรงพยาบาลจัดให้มีการฉีดวัคซีน แล้วก็มีเรื่องแปลกๆ จะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่า ได้เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ก่อนไปฉีดวัคซีน ผมได้อาราธนาพระสมเด็จพร้อมหลวงพ่อ สวมสร้อยคอห้อยพระไปห้าองค์ อาราธนาพระสมเด็จหลวงพ่อก่อนจะออกจากบ้าน ให้ท่านช่วยปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้มีอันตรายใดๆที่ผมมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ธังรัตนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม พุทธังช่วยธัมมังช่วยสังฆังช่วยพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าจะไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิดในครั้งนี้ขอจงรอดปลอดภัยณบัดนี้ด้วยเถิด
ที่สถานที่ฉีดวัคซีน ผมถลกแขนเสื้อ เตรียมพร้อม น้องพยาบาลลงเข็มฉีดวัคซีนที่ต้นแขนผม แต่แล้ว น้องพยาบาลแทงเข็มไม่เข้า เธอแทงอยู่สองสามที ไม่เข้าจริงๆ เสียงอุทานของน้องพยาบาลทำให้คนที่มารับการฉีดวัคซีนฮือฮากันยกใหญ่ แล้วก็มองที่พระเครื่องห้าองค์ที่ผมแขวนไว้ที่คอ มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนั่งอยู่ข้างหลังตะโกนบอกผมว่า อาราธนาพระเครื่องที่ใส่สวมคอมานิมนต์ท่านออกจากคอซะก่อน ผมกำลังเตรียมจะอาราธนาพระออกจากคอ แต่ทันใดนั้น น้องพยาบาลคนฉีดวัคซีน ก้มลงกระซิบเบาๆที่ข้างหูผมบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนูผิดพลาดเอง เดี๋ยวหนูเอาที่ครอบเข็มออกก็ฉีดได้แล้วค่ะ โถ น้องก็ฉีดมากๆเข้าคงเหนื่อยคงเบลอ บอกแล้วไงครับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ บางอย่างที่เราคิดว่าเราทำมาจนชำนาญก็อาจจะมีวันผิดพลาดได้